สวัสดีครับผมพบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับผมสมาชิกใหม่เนาะ แห่งบ้านแคนดำนะครับผมพ่อควันก็มาบ้านสามวัน วันที่สี่ก็ได้รับสมาชิกใหม่เลยนะครับผม ลูกของน้องรุ่งเรืองนะครับผมน้องรุ่งเรืองตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วนะครับผมคลอดประมาณ ตีตีสามหัวนี่ครับมันได้ยินเสียงห้องมันดันไปเรื่อยเลย นี่นะครับผม
ถอยมันมีถอย
อืม ตอนนี้แม่ก็ยืนโยกนะครับผมโยก
ถอย
รอลูกนะครับผม อาจักยับองค์นี้จัก เออ นี่นะครับผมตอนนี้ก็พยุงนะครับผมพยุง พยุงให้แข็งอยู่นะครับผม นี่สมาชิกใหม่นะครับผม สมาชิกของน้องจักรนะครับผมจักรสายเลาะ
จัก เพชรแคนดำ
ได้เป็นตัวผู้นะครับผมข้อตีตีใดก็คือ
ตีสามตีสามตีสี่นี่ตีสี่นี่น่ะ
ตีสาม
ตีสี่ ตีสี่เลย
อืมเออนะครับผมตีสามวันตีสี่นะครับผมตอนนี้ก็ทำความสะอาดขอบปากขอบตานะครับผมใช้น้ำน้ำอุ่นนะครับผมน้ำอุ่นมาเช็ด นะครับผม นะครับผมฆ่าเชื้อให้นะครับผม
หลายคนเนาะหลายครับ
นะครับ ได้เป็นตัวผู้นะครับผมตัวผู้
พายจักร
ลายจักรเพชร
จักรพรรดิ โอ้คือหายหดจักรพรรดิเอาไปอยู่
นี่นะครับผม
ว้าวเพราะท่านนี่มันอุ่นอยู่คอยนี่เขาก็เอาไปเช็ดปากเช็ดตามัน ทำความสะอาดนี่นี่จังเลย
มันมีแนวหันนี่หัดข้อบอป่านี่หัดข้อนบอบอหน้าเนาะ
นี่นี่
อืมรวมอยู่
ผู้ใดของผู้ใดเนี่ย
นี่ดูโพรงอย่างใหญ่นะครับผมเป็นตัวผู้นะครับผมเป็นตัวผู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่อย
เสียงมาแล้วเสียงมา
ของผู้
เออ ไปจักรพรรดิ
ของผู้ใดเนี่ย
เอาเร็วเนี่ยล่ะ
นี่นะครับผมตอนนี้ก็ยืนแม่ก็ ยืนไม่ร้องนะครับผมแม่ไม่ร้อง
แม่นห้องวัดจะคอยเอาเขา
ห่วยขายในพันกันเป็น
อืม
หมอลำซิ่ง
จ้างออกจ้างออกมันทันแล้วมันขามันแข็งแล้ว
เดี๋ยวดิ ขามันยังไม่แข็งนะครับผมตอนนี้ก็พยุงช่วยใช้เชือกช่วยด้วยนะครับผม
ไว้ยังทันละ
อยากเล่นแล้วเนาะ
อืม
ดินเลย
ได้อันนี่อันนั้นไปเลย นี่ยาล้างแผลไป
แมนได้มันติดเชื้อขี้ดินนี่พ่อติดเชื้อ
เออจัก
ล่างยังให้มันติดขี้ดินดินยังฉีดล่างเรื่อยๆให้มันแห้งไวๆ
แต่ยังวันน่ะ
อืมให้มัน ถึกฝนถึกฟ้าน้ำ
อืมมันแห้งนี่นี่มันจืดไม่ไหวอยู่
อืมสั่งทรายมันเลยเด้อนี่ว่าจะใส่ในโคกเนี่ย
ขาเป็นหยังดูดิจับ
จับจับ
ล่าง
ค่อยๆนี่มันขามันมันสิบิดเนี่ยขามันบิด
อ่าครับผม
ยกเอาไหมลูกยกเอาขึ้นเลยเออเออจังสันแม่มันจะไปตีมันยกมันยกได้ขามันยก
สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับผม ชื่ออะไรคะยังไม่มีชื่อนะครับผม ตีสี่สามเก้าข้อใช่ไหมครับผมสวัสดีพ่อควานสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม
ร่างกายแข็งแรงดีอยู่บอกเขาเนี่ยร่างกายแข็งแรงดีอยู่
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมวันนี้ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะครับ ผมโปรยปลาย
มันก็สีแดง
นะครับ ผม เป็นลูกของน้องนี่นะครับ ผมน้องรุ่งเรืองนะครับ ผมน้องรุ่งเรือง ตอนนี้ก็ฝนโปรยๆนะครับ ผมน้องรุ่งเรืองแฟมิลี่ตัวผู้หรือตัวเมียจ้าตัวมิตัวผู้ครับ ผมตัวผู้ นี่ได้ตัวผู้นะครับ ผม
เจ้าแชมป์บินไปทางไหนมัน
ฝนตกไหมคะกำลังลินนะครับ ผมเดี๋ยว
เอาหนาแมวแมว
นี่ก็จะเอามา
ไม่ด่ากันนะ
เข้าร่มนะครับ ผมตอนนี้ก็ให้ลูกเขานี่ก่อนนะครับ
ได้ปะคะ
ผม
เออมีซ้ำนี้นะ
พยุงลูกให้แข็งก่อนนะครับผม
เออมันนี่เดี๋ยวไปเอาไส้ก็ได้กู เดี๋ยวไปเอาไส้มาใส่นี่ น้ำแล้วนี่
นี่นะครับ ผม แม่ก็ไม่ร้องนะครับ ผมคลอดง่ายนะครับ ผม
กินหมดแล้ว
ว่าได้เฝ้าเลยเลยเนาะ
ห้อง
ฮะบ่มีผู้ใดเฝ้าเลย ออกออกจังพ่อคือจะไหน
ตัวมันตัวดีหมดดิ
เออเคยหลอกมาสามครั้งนะครับ ว่าจะคลอดไม่คลอด นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เฝ้า เวลาคลอดไม่มีใคร แม่เขาชื่อรุ่งเรืองเหรอคะครับ ผมรุ่งเรืองนะครับ ผมเขามีช่องนะครับ ผมช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับ ผม เอา มึงมีสูบยาไงมันจะเฝ้าสูบหน่อย เอาทีมก่อน นี่นะครับ ผมตอนนี้ก็ขุดทรายขุดอะไรมา ให้มันไม่เฉอะไม่แฉะนะครับ ผม
ปกติเป็นอย่างนี้เมื่อวานแต่ว่าเมื่อกี้
ตกสามวันแล้วนะครับ ผมตั้งแต่ควานบอยกลับมาบ้านนะครับ ผมฝนตกทุกวันนะครับ ผมเมื่อคืนนอนเฝ้านะครับ ผมว่ากลัวน้องช้างจะเล่นสแลมนะครับ ผม ตื่นเช้ามากับฝนจะประกาศลินๆก็พบข่าวดีนะครับ ผมมาเจอข่าวดีเนาะ นี่ ตอนรับสมาชิกใหม่นะครับ ผมเป็นตัวผู้นะครับ ผมสะบัดมือนะจักดินทรายของมือ นะครับ ผม ตอนรับพบกลางสายฝนเลยนะครับ ผม
รับขวัญเจ้า เจ้าตัวน้อยสองพันคะแนนนะคะ
เดี๋ยวจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับผม